วันนี้ก็อยู่กับแม็กจารัตนะครับวันนี้มาชมภารกิจ กู้เจ้า SK 200นะครับ ว่าจะไปได้ไหมครับ
อยู่กับพี่โอ้ย ขายตรง
นี่ คนเยอะจัดเลยครับพี่น้อง โอ้ช่อง YouTube ก็เยอะครับ นี่รถเสียนเพิ่งขึ้นนะครับ
นี่ครับ
นี่
SK 405 45กำลังจะเดินไป 200นะครับ
แช่มากเลยครับ นี่น่าจะหาทางครับหาทางไปช่วยสัก200นะครับ
พวกเราแบบ เรามาเต้เนาะลี่ใจ
ได้กาแฟนานาปะ
ไปเรารบกวนขึ้นตรงล่างเลย
ตัวน้อย นี่ครับรถไถก็มาทำอะไรครับรถไถ จะมาได้ไหมเนี่ย รถไถรีบเลย
ลิกเราเอ้ยลิกแร่
เขาจะมาฝั่งนู้นเหรอไม่จมเหรอ เจ้า SK 045ครับใกล้จะถึงแล้ว รถเสียนก็ นี่มาเรื่อยๆครับไต่มาเรื่อยๆไต่ทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ต้องใจเย็นต้องใจเย็นนะครับ <laughs> ใจร้อนไม่ได้ครับงานแบบนี้ เนี่ยมาทีละขั้นทีละขั้นครับต้องวางมาทีละขั้นนะ นี่ครับจมหนักเลยครับ ยากครับนี่ นี่ครับก็วางแผนว่าจะเอายังไงครับ
เจาะลึกกับคันนี้หน่อย ของก็อยากอยู่ครับ แต่ทีมงานก็บอก ต้องใช้ต้นไม้เยอะมาก
ทีนี้ กลายเป็นลูกรถเตรตรงนี้
ขนาดสองคันก็หมดไปสองหมู่บ้านแล้วครับตอนนี้140ขึ้นได้แล้วครับ
ทุกคนช่วยกันวางแผนครับว่าจะทำยังไง
มันไม่มีที่ขังแล้วปล่อยน้ำ
แต่จองเตียนบึ้งแม่นตะโรรงงเจริญกัดเติมโมเจริญ บอยกีนูเตือนกินเตือนยายรถโต
พอจะหาไม้ทันไหมล่ะ
ជួយជួយសិនណា
ไม้จะ
เรา បងប្អូន នឹង ជួយ កាត់ដើម មក ច្រើន
ขอเวลา ถ้า1 ชั่วโมงอ่ะกำลังว่าถ้า 1 ชั่วโมงอ่ะจะพอ แต่ว่ามันต้องถ้าว่า
จะทันไหม
ชั่วโมงหนึ่งมันไม่ทันหรอกเหนียงตัดกว่าจะตัดได้ยกขึ้นรถมาอีก
กว่าจะตัดกว่าจะลากมา
នោះใน 5โมงល្ងាច ឲ្យតែបានទាញទៅចុះ
ถ้า ตอนเย็นๆนู่นเลยประมาณ 5 โมงเลย
នោះឲ្យ
ต้องไปถามน้อง
រត់គេនៅ ចាំ
ใช้เวลาประมาณนั้นเลย
ดูว่าเขาจะรอ
ก็ต้องคุยกับเท่าแก่รถว่า
รถจำมาแต่แบบต้อง
នោះ
ถ้าเขา คะ
เขารอไหม
รอได้
แต่เราหาให้ได้ไหม จะยาก ยังยากอยู่ไหมหรือว่ามันดีขึ้นหรือมันพอจะไปได้แล้ว
រត់ដេញវាជួយខ្លួនបាននេះជួយនេះ
นี่มัน
វាលើក ដៃលុយ បានបងនេះហ៎
ได้ไหมล่ะ
มันยกได้อยู่ค่ะแต่ว่าเผอิญว่าอะไรนะวันนั้นน่ะน้ำมันพอมันตะแคงเนาะน้ำมันมันก็เลยไม่ถึงไอ้ขีดนี้กำลังจะได้นิดนึงแล้วน้ำมันมันไม่ได้
น่าจะยกได้ ขาด
ខ្លាញ់វាខាត
จ้า
ที่น้ำมันมาเติม
จะไม่เต็มเลยเนาะ
ទី ខ្លាញ់ជួយមកទើបើវាច្រត់បានน้ำมันច្រត់អានេះលីងតិចនៅវាងើបพอមានថា ទាញថា
ตั้งข้อจะ
อ๋อแต่หมาย
អុយបាន
ซื้อน้ำมันมาเติมให้ดูมาเติม
ถึงจะรอดณตอนนี้เหรอ
នោះហើយ
ก่อนให้มันพอ
ณตอนนี้ ยังไม่กล้าจะรอดเพราะกลัวจะรอดไปแล้วมันเป็นอะไรอ่ะว่าอย่างนั้นนะ
แล้วจะยก
ฮะ
វាក៏ต้องច្រត់ในបើមិនសៀងច្រត់ឃើញណាបាន នៅពី ណាបាន ទាញ ណាបាន
เดี๋ยวต้องไปหาคนขับก่อนค่ะ
ถ้าขุดนี่จะเละ
វាต้องសៀងវា ច្រត់មើលនោះវាងើបចុះទាញណា ទៅថែក ទៅត្រូវទៅនេះ
เนี่ย ตัวอาทิตย์ เอาน้ำมันให้ดูน้ำมันให้ขาดบอกมันทำงานไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ตอนนี้ น้ำมันขาด
เมื่อคืนหามากเลยนะ
ไม่ถ้าผมทำให้หมุนได้ก็ต้องสูบน้ำอย่างพ่อผมว่านะครับ
หาขี้เตก
ก็
ค่ะ
พ่อผมว่า ก็ได้นี่ก็ต้องสูบน้ำต่อ
ช่วยกันสูบ
ต้องสูบน้ำ
เพราะว่าผมต้องขุดตรงนี้ลึกมากเลยนะครับ
ช่วยให้หมุนได้
จ้ะ
ให้หมุนได้ไง
ให้หมุนได้ครับ
ตอนนี้ฝน งั้นเราก็ลองดูวิธีนี้เนาะโอเคไหมคะเพราะว่า
ใช่ครับมันทำไมเราไม่รู้หรอก
แต่ผมขอไม้อีกได้ไหมครับ
ได้ไปตัดแล้วพี่ก็กำลังจะไปที่ลำดวนด้วย
ครับ
ตัดไม้พอเราอะไรนะเราตัดเรา
ก็เอามาก่อนสัก 30 ต้น
แต่คนนี้ตัดผมไหม
ค่ะกำลังเอา
ตามมาข้าวให้กองยิงเลยไหม
ได้
โอ้
ไม่ต้องห่วงเรื่องกับข้าวเดี๋ยวหาคนตัดทำ
<laughs>
ไม่ครับผมมาเอาข้าวมา
<laughs> เดี๋ยวหาข้าวหากับให้น้องตัด
เอามา 10 กล่อง
เพราะนั้น
อย่าละ
ลองอันนี้นะคะ ลองดูว่าคือลองทำให้มันหมุนได้โดยการขุดใช่ไหมคะหนึ่งสูบน้ำออก
ครับผม
สองขุด
តែក៏ជាមួយធ្លាក់ទៅនៅវារត់វា
โอ้เดินไปแล้วขุดตัวตั้งได้เขาหมุนตัวได้ก็ได้พอ
វងអ្នក បាន
ตามไปยกแม็ก
ไม่ต้องขุดลึกหรอกแค่หมุนตัวได้
เธอก็เหมือนตรู
แม็กยกน้ำมันให้พี่กิโลหนึ่งไหม
ไปไหน
เพราะรูมัน
น้ำมันมันจะหมดไหม
หมดแล้ว
แค่หมุนตัวได้พอ
ไปไป ไป
เธอก็เหมือนตรู
លើ ត្រឹម អលអໄວប្រហែលវា ប្រហែល យូរយ៉ាណា
เติมสองหรือเติมหนึ่ง
ในรถไถเอารถไถเดิมมาโอ้ยไงจังได้
เติมสองแล้วเมื่อเช้าแต่มันตกเกอีกแล้ว
อยู่ไทยมั้ง
รถไถอะ รถไถเดิมโอ้ย
โอ้ไทยลองดูนี่มา
เดี๋ยวพี่
<laughs>
เราถอยหลังก็เดินมาดำโดงมา
มัน โน่ดำดงโนตรติดตรวิจรัตต้องวิมิลิเตอร์
โอ้ดำโดง
เอ้าเจ๊จังเขียวแล้วนี่ ก็ชื่อไว้
แสงเขียวแตกนอกวะแตกใน
บางเอ้ยบางจอยจอดแต่
ยางแตกอ่ะ
กัดตะมุนเตรนตัดแต่วิทวิ่งบาน
แม่งเบนน่าเชิดเลยเติมลมหน่อย ก็ยืน ไปยังเดินตัวนี้ยังไง
เออ
ยังยัดปุ๊บแล้วเติม
ไม่มียังจีไตรสัน
มารถไถให้ใครเอารถไถมาเนี่ยรถไถขนอ่ะ
รถ
โอ้ยรถไทยจะเดินคลายกันมามากกัน
เออ
เดี๋ยวมาปี
โอ้
มันเหลือกี่กิโลนะ มันเหลือสองวะ เออไว้ใส่เทเลอร์กิโลหนึ่งไหม
โตโก โคตร อย่าเร่ง
ไอ้ดาปั๊มน้ำมันเทเลอร์ โคตรเริ่มปีตลอดเลยได้ไม่โคตร
ต่อสี่ใครได้
แบบสีคายสีลามสีกายบ่
มันนิ่งเลย
อ๋อนี่บัวหิมะเหรอ
โอ้บอย
จีเลย
เมียบอกว่าอย่าไปหากินเหล้านะ
กินมาแล้ว
จ้ากินอยู่
เหลือแต่ข้าวเที่ยงครับพวก
ไม่กินแต่ดื่ม
ทีมงานยังไม่มีใครกินหรอกครับ
จ้ากินอยู่
เหลือทีมงานยังไม่กินเดี๋ยวไปที่บ้านน่าจะมีต้มปลามีอะไร
จ้ะ
นี่เปิดกาแฟหน่อยจำเซิน
เด็
หวายพระลังกรุนเนาะ
เด็
แต่ว่าไปรอทางนู้นเผื่อใครหิว
ไม่ได้กิน
เดี๋ยว
โอ้ยเพื่อว่า
นี่ครับ40 รุม 2
อยู่ไหม เมื่อคืนตรงนี้ แต่ไม่มีเมื่อคืนเห็นของเองด้วย
ทำไมต้องแอบ
ใหญ่ไหม
โอ้ ยอดไทย
เตะหมด
โอ้พอเด้พอเด้
เปิดตีเปิดตียบด่าเป็นสมองเลย เองบอกว่าเองจะมุดน้ำไม่มุดดิน
ด้วย มุดอะไรดินอยู่นี่
สั่งกระจกเลยนะ
ไปใส่เลยนะ45นะ
4,500 จ้านะ
450นะซื้อที่ไหน
กระจก อีหลงอีหลง
ไป ยาง
เทอร์โบอี
ตอนนี้สงกรานต์เนาะ
เทอร์โบ
ถ้าหนังเงือบไปเด้อ
ความเข่งเจียงมั้งทำไมเจียงโบ
อะไร
มิน
ฮะ
ช่างมิน
ดูไปน่าจะยากครับ
เดี๋ยวนี้คนเยอะขนาดนี้
เอายังไง ตกลงภารกิจเริ่มต้น
มาดูครับจะเอายังไงครับ แต่เจ้าของเขาอยากจะเอามันนี่แหละเขาไปตัดต้นไม้แล้ว
อันนี้ว่า
นี่ครับ กำลังน้ำกระจายเด้อถอยถอยเดี๋ยวน้ำกระจาย
โอ้ยเด็กคนนี้
ติดตาม ยังครับ นี่ครับถ่ายยูทูบ เสร็จแล้ว เรียบร้อย
โอ้
ภารกิจ ลุยกันต่อ
โห
เรียบร้อย เปิดลำดวน
ยาโม
ยาก
บุงยาโชว์เลย
เนี่ยคิวร่มนี่เห็นไหมได้ใช้ประโยชน์แล้วเห็นไหม
ได้ใช้ประโยชน์แล้วนี่
ผมเปิด
ไหนล่ะรถ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ลา ลงแถวบ้านก่อนลงแถวบ้าน
บ้านเลย
ไหน
นี่ครับ จะโกยดินออกแล้วครับ จะโกยให้มันหมุนตัวได้นะครับ มันสวิงได้
โอ้โหเกียร์ไหน นี่มันติด
โอ้มุจิเท่าใดอ่ะ
ในรถมาแล้ว ในรถของการข้าว
อ๋อก็ไว้เติมพลังก่อนครับเดี๋ยวแมคโครไม่มีแรงขุด
เอาไว้ในท้องก่อน
เอาไว้ในท้องเลย
พระเอก
ก็นั่นแหละครับ ตามที่เห็น
โอ้โหดูดินครับพี่น้อง
นี่แหละเห็นตรงนี้
ดินที่สอง เนี่ยดินมีสมอง อันเริ่มน้องวิ่งเนี่ยนี่แบบ เราต้องลิกนะเราก็ลุกเราออกไหน โอ้บานเลย เราได้เห็นอะไรที่สนอง
จะให้
นี่ลิกเลย PC มี PC 20นี่รถนี่กี่เมื่อกี้นี่เรา
ด้วย ลิกเลือเลยก็ไม่ลือ
ริงยัง
ฮะ ได้รึง ถ้าได้รึงเด้อ ถ้าได้รึงเด้อ นี่ถึงดินแข็งนะครับ
วันนี้เราหมดนะกระบะแต่อะไร
จิกจีถมได้เนาะ
นี่ได้เลยวันนี้ น้ำพาเราไปดูเม็ดเลย ล้างเราเม็ดไปเองเนาะ
เรื่องคลายซ้ำโค้งคลายมารอหน่อย ถึงดินแข็งแล้วครับ
กระสุนตังกระสุนปูเลย
ปล่อยให้เถ้าแก่เติมน้ำมันเองเหรอ
ใช้ตะแกบ้าง
เถ้าแก่ไม่ต้องลงมา
ก็ได้ถึงยิงนี่มันด้วยจอดแค่บ้านวะเนาะ ตอนนี้เราขุดใหญ่เนาะ ค้ำเนาะหันค้ำได้เนาะ
ดับแล้วครับเรียบร้อย
โอ้314แล้วขอบคุณครับผม นี่เลิกจริง
เพราะพี่ตุ้งมาถ่ายน้ำมันหมด
ยังครับผม
มีล้วงไปเจอดินแข็งแล้วก็
ตึงแต่มาบอลดีเนาะเธอก็จะ
เศรษฐีสายกู้รถจม
เดี๋ยวเรากินข้าวกัน ยกแล้ว สวิงนี่เลย
ยกแล้วมาไหน
ไหนยังไงนะทำไง ดูใหม่
ก็สวิงกด
สวิง